ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสแจ้งปมปัญหาหลังซองผลิตภัณฑ์ไร้ข้อมูลโภชนาการ น้อมรับความผิดยอมรับคิดน้อยไปยืนยันคุณภาพเต็มร้อย มีความผิดพลาดแค่ที่ซองเท่านั้น จากกรณีบนโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพด้านหลังซองผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวเรือยี่ห้อหนึ่ง ปรากฏว่าหลังซองสินค้าไม่มีรายละเอียดของข้อมูล คุณค่าทางโภชนาการทำให้ผู้บริโภคเกิดความเข้าใจผิด และกลายเป็นไวรัลเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ พร้อมทั้งมีการแซวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่า ถ้าหากได้ทานแล้วก็คงจะดีได้ลดความอ้วน เพราะไม่มีพลังงานอะไรเลยนั้น ล่าสุด นายธีรพันธ์ ชัยวงศากรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัด พร้อมด้วยทนายเจมส์ นิติธรแก้วโตได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงประเด็นดังกล่าวแล้ว พร้อมรายละเอียดต่างๆ เราไปรับฟังคำแถลงกันเลยค่ะ
นะครับสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมทนายเจมส์นะครับแล้วก็คุณนิกนะครับ
สวัสดีครับ นิกครับ
CEO ก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถครับวันนี้ผมจะมาแถลงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใน สื่อออนไลน์นะครับที่มีคน ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับนำภาพด้านหลัง นะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถนะครับไปโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ครับแล้วก็ ซึ่ง ในด้านหลังซองเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีรายละเอียดของคุณค่าทางโภชนาการนะครับก็เลยทำเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาว่าแบบเอ๊ะทานแบบนี้แล้วมันดีนะมันลดความอ้วนอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่จริงนะครับ กระบวนการตรงนี้มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ผมพาคุณนิกนะครับซึ่งเป็น CEO เจ้าของเรือเรือรถเนี่ยนะครับมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อให้ สังคมเนี่ยได้เข้าใจนะครับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับคุณนิกครับมี อะไรจะแถลงบ้างครับ
ครับสวัสดีนะครับผมนะครับในนามผู้บริหารนะครับบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดนะครับก็ รู้สึกเสียใจนะครับก็กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ เรานะครับ ต้องขอโทษประชาชนทุกคนนะครับผู้ที่ติดตามเลอรสและผู้ที่ยังสนับสนุนเลอรสอยู่ตลอดนะครับผมครับ กับเหตุการณ์นี้นะครับทางบริษัทนะครับเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆครับผมครับ
ทางคุณนิดทราบตอนไหนคะว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นในโซเชียลอะค่ะ
พอดีมีคนส่งมาให้ดูครับก็เลยได้ทราบครับผมครับแต่ในเรื่องของข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับเรารู้มาก่อนอยู่แล้วครับผมครับแล้วเราก็ ได้มีการเรียกคืนสินค้าบางส่วนแต่สินค้าอยู่ในท้องตลาดเราอาจจะเก็บมาไม่หมดครับคนที่ส่งมาเคลมให้เราหรือว่ามาเปลี่ยนกับเราไม่หมดครับผมครับ
พอเกิดเหตุการณ์แล้วเราได้กลับไปตรวจสอบไหมครับว่ามันผิดพลาดตรงขั้นตอนตรงไหน
ใช่ครับความผิดพลาดก็คือ ต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเราก็คือมีซองเก่าก่อนซึ่งไม่ใช่ซองที่มีปัญหา ซึ่งตอนนั้นนะครับขณะนั้นนะครับซึ่งซองเก่าตอนที่เราใช้อยู่มันหมดแล้วมันหมดพอดีแล้วก็บริษัทที่เราไป ให้เขาผลิตให้ใหม่เขาก็ได้แนะนำมาว่าเนี่ยเราแบงค์ไว้ก่อนนะอะไรเงี้ยคือการที่เราจะทำซองขึ้นมาครั้งหนึ่งอะครับมันจะใช้เวลานานประมาณ 30-45 วันเลยและตอนนั้นนะซองเราไม่มีพอดีด้วยความที่ทางบริษัทเขาแนะนำมาเราก็โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า ตัวผมเกิดมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบข้างถนนจริงๆพอเขาแนะนำมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยทำตามที่บริษัทเขาแนะนำครับผมครับ
เขาแนะนำยังไงบ้าง
ก็คือแนะนำว่าให้แบงค์ข้อมูลไว้ก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วก็พอข้อมูลมาเราจะใช้เวลาแค่ไม่ถึงอาทิตย์ก็ผลิตต่อได้เลยครับผมครับเพราะว่า
อันนี้เป็นล็อตแรกเลยหรือว่าเป็นล็อตที่ผลิต
โอ้ ล็อตน่าจะเป็นล็อตคืออย่างนี้ก่อนอธิบายอย่างนี้ก่อนเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเนี่ยนะครับขายไปแล้วเนี่ยประมาณ
นะครับ
2-3 ล้านซอง ที่ไม่มีปัญหานะ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ย พอซองมันหมดไปสั่งซองเขาบอกว่ามันต้องรอข้อมูลทางโภชนาการ
อ่า
ซึ่งต้องใช้เวลา 45 วันผลิตแบบนี้ไปก่อนไหม
อ๋อ
ทางนี้ก็คิดน้อยไปหน่อยพูดง่ายๆ
อ่า
นะครับก็เลยเอาไปใช้ก่อน
ใช่ครับ
ประเด็นอยู่แค่นี้แต่พอวันนี้มันมีปัญหาเราเรียกเก็บคืนทันทีนะครับประมาณจากที่เราขายไป2 ล้านกว่ามีปล่อยออกไปประมาณเท่าไหร่ฮะแสน
165,000 ซองครับ
ครับ
ที่หลุดออกไป
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าซองกับคุณภาพที่อยู่ข้างในคนละเรื่องกันนะ
ก็คือคุณภาพเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
คุณภาพเหมือนเดิม
แต่แค่ฉลากยังเป็นเลขตัวศูนย์อยู่
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งณวันนี้ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ผมมีข้อมูล report นะครับที่ยืนยันคุณภาพของสินค้านะครับเดี๋ยวแจกพี่ๆสื่อมวลชนหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จนะครับ นะฮะคือพูดง่ายๆซองมีปัญหาแต่คุณภาพข้างในเหมือนเดิม
อืม
ไม่มีอะไรนะครับที่เพิ่มเติมคือความอร่อยนะฮะ
อืม อืมจริงๆอยากให้อธิบายว่าทำไมเราจะต้องรอข้อมูลโภชนาการทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันก็มีตัวเลขอยู่แล้วครับจริงๆอ่า
อันนี้มันเป็นเหตุผลของผู้ผลิตซองครับ คือเราเป็นโรงงานผลิตสินค้าถูกไหมฮะแต่เราก็ไปสั่งซองกับอีกเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยบอกว่า
อ่า
จำเป็นจะต้องเอาซองเขาผลิตซองมาให้ก่อนแต่ว่าข้อมูลเขายังต้องรออยู่เขาผลิต
อ่า
ใช่
ไม่ทัน
ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นข้อมูลเดิมมันก็ยังมีอยู่แล้วใช่ไหมที่ขายไปก่อนล็อตแรก
ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเราส่งที่สถาบันหนึ่งซึ่งตอนนั้นนะครับสูตรเรายังไม่นิ่งแต่ยังไม่นิ่งพอสูตรเรานิ่งแล้วเสร็จปุ๊บเราถึงไปส่งที่สถาบันอีกสถาบันหนึ่งตรวจสอบครับและทีเนี้ยข้อมูลมันมาหลังประมาณ1
อืม
อาทิตย์นะครับที่เราปล่อยออกไป
อืม
นั่นแหละครับก็เลยแบบมีข้อผิดพลาดที่ออกไปที่สู่ท้องตลาดครับผมครับ
พอเกิดข้อผิดพลาดแล้วเราทำการเรียกเก็บยังไงบ้างครับ
ใช่ครับเรียกเก็บผ่านตัวแทนที่ของเราจะขายผ่านตัวแทนนะครับก็คือเรียกเก็บผ่านตัวแทนครับผมครับ
เรารู้สึกไงบ้างครับคือความอร่อยยังเหมือนเดิมแต่แค่ข้อมูลผิดตรงนั้นคนก็เลยตีความว่าอะไรอย่างเงี้ยเรา เครียดแค่ไหนครับ
ก็รู้สึกเครียดนะครับเพราะว่าหนึ่งเราทำสินค้าออกมาเพื่อประชาชนทุกคนเพื่อความอร่อยคือเราเต็มใจทำแบบเต็มที่แต่พอข่าวที่ออกมาถามว่ารู้สึกเสียใจไหมครับก็รู้สึกเสียใจครับกับสิ่งที่เราได้พยายามทำมันลงไปครับผมครับ
ครับแล้วก็ผมจะอัปเดตในเรื่องของ คดีนะครับซึ่งทางเจ้าที่ก็เห็นเขาก็เรียกเราเข้าไปชี้แจงแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ไม่ได้ดื้อแพ่งอะไรก็น้อมรับความผิดโดยดีครับแล้วก็ไปให้ข้อมูลแล้วก็วันนี้เมื่อวานเพิ่งได้หนังสือให้เข้าไปเสียค่าปรับ
ครับ
นะครับเราก็จะเข้าไปเสียค่าปรับตามกระบวนการครับ
นี่ครับนี่คือหนังสือครับผมครับเนาะ
ในส่วนของผู้บริโภคครับเราจะอะไรนะทดแทนเขายังไงที่เรียกเก็บคืนมาหรือว่าที่เขาซื้อไปแล้วหรืออะไรตรงนี้เรามีนะ
ก็ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าถ้าใครจะเอามาคืนเราก็ยินดีที่จะรับคืนนะครับอยากจะแล้วก็เปลี่ยนของให้ใหม่
แสดงความจริงใจ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่
นะครับ
ที่เราเรียกคืนมานี้ที่เรียกคืนมาได้ประมาณกี่ซองอะคะ
หลักหมื่นห่อครับประมาณ2-3 หมื่นห่อครับผมครับ
คือต้องบอกก่อนนะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้คืนแล้วเพราะเขาไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
ครับ
คือมันกินมันพูดง่ายๆมันทานได้เหมือนเดิม
ก็คือรสชาติคุณภาพก็ยังเหมือนเดิม
ทำได้เหมือนเดิม
ใช่
แต่แค่ตรงซองก็แค่ผิดพลาดก็แค่
ครับ
ถูกต้องแต่ผมบอกว่าข้อมูลด้านหลังซองเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับผู้บริโภคอันนี้ผมบอกสำหรับผู้ประกอบการทุกรายเลยเพราะว่าข้อมูลด้านหลังซองเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แบบไหนนะครับอย่างของบางเจ้ามีผงชูรสบางเจ้าไม่มีผงชูรสบางเจ้ามีโซเดียมกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เงี้ยจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้นะครับสำหรับผู้บริโภคอันนี้เราคิดน้อยไปหน่อยบอกตรงเลยนะครับอันนี้ต้องกราบขอโทษประชาชนทุกคนครับ
ใช่
จริงๆตอนที่เข้าไปชี้แจงแล้วทางงานเขาหน่วยงานเขาแนะนำมายังไงบ้างครับ
ทางอย.แนะนำดีมากครับว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกอันไหนผิดอันไหนไม่ผิดก็ให้อันไหนผิดก็ให้เราแก้ไขครับผมครับก็คือเรายินดีแก้ไขแบบเต็มที่ครับเพราะว่าหนึ่งเราผลิตสินค้าออกมาด้วยความจริงใจคือเราก็อยากทำให้มันถูกต้องครับคือเราก็ไม่อยากจะอยู่แค่นี้เราอยากโตไปเหมือนกันนะครับผมครับคือทางอย.เขาก็แนะนำเราดีมากครับผมครับต้องขอบคุณทางอย.จริงๆครับ
ก็คืออย่างนั้นวันนี้ก็คือสูตรนิ่งแล้ว
นิ่งแล้วครับผมครับ
ไหนเขามีอะไรบ้างมาแตกต่างกันยังไง
ความแตกต่างนะครับอันนี้ครับก็คือจะมีข้อมูลโภชนาการมาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครับไอตัวนี้คือโภชนาการมาแล้ว
อยู่ตรงนี้นะ
คือตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าที่ลงไปก็คือศูนย์หมดเลย
ใช่ครับ
ที่ปล่อยออกไปมันเป็นศูนย์หมดเลยเขาก็เลยไป
อันนี้ครับ
ทำคอนเทนต์ประมาณว่าอยากจะทานแล้วแบบไม่อ้วนก็ทานแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่เลยครับมันไม่
คืออันนี้คือโทษนะครับอันนี้คือตัวซองที่มีปัญหาครับนี่
เกี่ยวกัน
มาเทียบกันได้ไหมครับว่าตัวซองมีปัญหากับตัวซองไม่มีปัญหา
ก็คือ ใช่ครับ ครับผม
อยากให้ยืนยันอีกทีว่าข้างในคือคุณภาพเหมือนกันทุกซอง
โอ้โหคุณภาพเต็มร้อยแน่นอนครับผมครับอันนี้คือ คือเราตรวจสอบมาแล้วอันนี้คือแล้วก็ไปสู่ที่นิ่งแล้วครับ อันนี้คือ
อยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากอะไรก่อน
ครับผม เกิดขึ้นจากโควิด -19 ครับคือตอนนั้นเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ขายได้เงินเดือนได้รายวันนะครับเกือบแสนต่อวันต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับเกือบแสนต่อวันแล้วพอ สถานการณ์โควิด -19 เข้ามา ซึ่งทางภาครัฐนะครับไม่ให้นั่งกินที่ร้านนะครับจากยอดขายเกือบแสนลงมาเหลือเอาสุดท้ายเลยวันสุดท้ายที่เราตัดสินใจจะปิดเลยนะครับก็คือเหลือไม่ถึง 9,000 บาทต่อวันซึ่งลูกน้องเรา10กว่าคนเราก็คิดว่าลูกน้องเรา10กว่าคนเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเราจะต้องลอยแพเขาเหรอแล้วเขาจะต้องเป็นไปตกงานเหรอ ก็คือว่าเราก็คือต้องหาทำมาแล้วล่ะคือ เหมือนกับว่าเราปรับตัวได้ไวกับสถานการณ์โควิด -19 มากกว่าครับก็เลยมาเป็นผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสขึ้นมาครับจนถึงทุกวันนี้ครับผม
พูดง่ายๆคือเอาก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในร้านเนี่ยคุณไม่ต้องไปนั่งกินในร้านแล้วคุณเอาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยผมเอาก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ซองแล้วให้คุณไปทำกินที่บ้านแค่นั้นเองฮะ
ใช่ครับ
เพราะอย่างหลายคนยังงงว่ามันทำยากไหมเพราะคนจะคุ้นเคยกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากกว่า
ถามว่าทำยากไหมยากครับ ยากจริงๆครับแต่เราก็ทำมันจนได้ครับคือในซองนะครับรับรองว่าอร่อยเหมือนนั่งทานที่ร้านแน่นอนครับผม
เดี๋ยวในความหมายของเขาคำว่ายากคือ
หมายถึงวิธีการทำ
อ๋อในวิธีการทำเหรอครับโอ้ยยากครับผมครับเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องปรุงหลายอย่างครับเพื่อมาผสมกัน
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ่ะ
เขาถามเนี่ย
ครับ
ซื้อไปแล้วไปทำกินเนี่ยมันยากไหม
อ๋อ โอเคครับ
เพราะว่าบะหมี่สำเร็จรูป3 นาทีกินได้แต่ของเราอ่ะ
อ๋อโอเคครับของเราครับใช้เวลาไม่เกิน3 นาทีทานได้แน่นอนครับผมครับเพราะเส้นของเราครับรสชาติเหนียวนุ่มใส่น้ำร้อนแป๊บเดียวคือกินได้เลยครับผมครับ
แล้วพอมันใส่ซองปุ๊บเราเขาเรียกนะพอทำแล้วมันได้รับผลตอบรับยังไงบ้างหลายคนว้าวแค่ไหน
ผลตอบรับของเราดีมากครับจากยอดขายจากวันละไม่กี่หมื่นห่อครับตอนนี้ก็คือก็เกือบแสนห่อต่อวันนะครับ
มันมีกี่รสชาติ
มีรสชาติเดียวครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูป
กี่เส้น
มีทั้งหมด4เส้นด้วยกันครับมีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบะหมี่สไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็วุ้นเส้นแบนครับผมครับ
มันยากไหมครับว่ายืนยันว่ากินที่ร้านก็เหมือนกับกินจากซอง
กินที่ละ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแต่ละร้านรสชาติจะไม่เหมือนกันของผมก็มีสูตรผมทางร้านอื่นเขาก็มีสูตรของเขาแต่มั่นใจได้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสเนี่ยครับซื้อในซองครับเหมือนไปนั่งกินที่ร้านของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสแน่นอนครับครับ
อย่างพอมันโตเร็วขนาดนี้วางแผนในธุรกิจปีนี้ว่ามันต้องยังไงขยายหรือว่ายังไงต่อ
ตอนนี้นะครับธุรกิจของเราก็ ขยายไปได้เรื่อยๆครับไปก็คือผลตอบรับดีมากครับก็คือยอดขายเพิ่มขึ้นทุกเดือนนะครับผมครับแล้วก็เราก็จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเรื่อยๆครับผมครับ
ครับวันนี้ก็เตรียมมาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เอาไปลองชิมด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมเนี่ยเป็นลูกค้าตัวยงนะ เป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับแล้วผมชอบทานเส้นเล็กครับเพราะผมไม่อยากเป็นเส้นใหญ่
จริงครับจริงครับ เออ
แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลมันส่งผลกระทบกับธุรกิจเรายังไงบ้างคะ
หรือยอดขายหรือว่าความน่าเชื่อถือเรายังไงบ้างครับ
ความน่าเชื่อถือยังเหมือนเดิมครับยอดขายผมว่าดีขึ้นด้วยซ้ำครับบางทีเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเหมือนอันเนี้ยแต่ พอเขาซื้อไปเอ้าเขามีเรามีข้อมูลแล้วนะถูกต้องทุกอย่างแล้วนะอะไรเงี้ยครับผมครับก็
ก็แสดงว่าตรงนั้นก็เป็นแค่ส่วนนิดเดียวเองนอกนั้นผู้บริโภคก็คือซื้อกินเหมือนเดิม
ใช่ครับถูกต้องครับผมครับ
จริงๆ feedback กับผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างพอเขาซื้อไปกินแล้วเขา
อ๋อ
ตอบยังไง
อร่อยถูกปากครับผมครับก็คือเส้นเขาคือต้องบอกก่อนว่าที่ feedback กลับมาคือเส้นเหนียวนุ่มเขาบอกโอ้ยเส้นเหนียวเหนียวนุ่มมากเลยอร่อยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆอยากจะขอบคุณผู้บริโภคไหมที่เขายังไว้ใจในคุณภาพไม่ไหลไปกับโพสต์
ครับก็ขอบคุณผู้บริโภคจริงๆนะครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับเราพยายามทำสิ่งที่ดีให้กับผู้บริโภคทุกท่านนะครับแน่นอนครับผมครับคือเรื่องความอร่อยเราไม่เคย ต้องบอกว่าความอร่อยเราไม่เคย จะต้องแบบ ประหยัดนู่นประหยัดนี่นะครับเราใส่เต็มที่แน่นอนครับผมครับ
ก็เห็นว่าอนาคตจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย
มีครับผมครับก็คือเป็นตอนนี้ก็คือที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บยวนครับผมครับ
ก๋วยจับยวนเรือรถนะครับ
ใช่ครับ
ผมฝากนิดนึงครับสำหรับ เพจเลอรสเนี่ยนะครับมีติดตาม สำหรับคนที่สนใจก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสติดตามได้ที่เพจไหนครับเห็นบอกว่ามีเพจปลอมด้วย
ใช่ครับ เอาเพจของบริษัทก่อนนะครับก็คือเพจเลอรสไทยแลนด์ครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษครับแล้วก็เพจก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสครับผมครับแล้วก็ขอฝากเพจของตัวแทนทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับซึ่งมีหลายท่านนะครับที่เขาไปลงในเพจ Facebook หรือว่า TikTok หรือว่าInstagram อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดครับแต่ผมก็อยากให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
มีเพจมิจฉาชีพอะครับคือเขาจะแบบ ยิง ad เหมือนกันทำการตลาดเหมือนกันคือของเขาอ่ะจะซื้อแบบ10แถม1ซื้อ20แถม2แล้วก็ไม่มี เก็บเงินปลายทางนะครับช่วยอยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ไว้ด้วยครับผมครับอันนี้คือ
พูดถึงง่ายๆก็คือรถแรกแจกแถมละว่างั้นเถอะโดยที่บริษัทแม่ยังทำไม่ได้เลยถูกไหม
ใช่ครับ โอ้โห จริงๆครับก็คือแบบมันถูกกว่าท้องตลาดอ่ะคือเรายังปล่อยไปไม่ได้เลยอย่างนี้ดีกว่าครับ
โอเค ครับ ครับ ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงครับสำหรับเพจปลอมนะครับเพจปลอมนี่ไม่เอาเป็นว่าเพจที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างเลยถ้าเป็นเพจปลอมนะเพจมิจฉาชีพสังเกตง่ายๆครับ การโพสต์ของเขาเนี่ยนะฮะจะมีคอมเมนต์ เราเห็นอยู่ว่ามีคอมเมนต์แต่พอเรากดเข้าไปแล้วเรามองไม่เห็นคอมเมนต์ครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นเพจปลอมหรือบัญชีปลอมทำไมถึงปิดคอมเมนต์ เพราะมีแต่คนไปทวงเงินไงมีแต่คนไปด่านะครับแกก็เลยปิดคอมเมนต์เลยมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆเลยนะครับ
ในแง่ของที่พี่เจมส์เป็นที่ปรึกษาเราจะดำเนินการตรงนี้ยังไงบ้างทางด้านกฎหมาย
แจ้งความไปหลายเจ้าแล้วครับนะใครคือเราก็ไปล่อซื้อไงพอเห็นของปลอมปุ๊บเราไปล่อซื้อได้เลขที่บัญชีมาเราก็ไปแจ้งความนะครับอันนี้ดำเนินการไปหลายเจ้าแล้ว
อ่ะเรา แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วครับเขา ปิดเพจไปยังหรือว่าเขา
เขาไม่ปิด
ไม่พอนะครับไม่พอปิดเปิดปิดเปิด
ผมแจ้งความอายัดบัญชีพวกก็ไปเปิดบัญชีใหม่ เอามาหลอกอีก
แสดงว่ายืนยันว่าทางเลอรสของจริงยังไม่มีการทำโปรโมชั่นนี้
ไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าต้นทุนเรายังไม่ได้เลยครับ
แล้วเราก็จะพยายามอัปเดตนะครับว่าเพจไหนเป็นเพจปลอมเราก็จะมาแขวนไว้ที่เพจจริงนะครับเพื่อเตือนประชาชนครับ
<laughs> คือ
แสดงว่ามีลูกค้าเข้ามาถามเยอะ
เยอะมากครับเยอะมากครับ
อืม
ผู้ที่โดนหลอกก็เยอะเช่นกันครับผมครับ ก็คือเขา เราอะพยายามให้ ตัวแทนอะไปช่วยกัน report เพื่อว่าป้องกัน ประชาชนที่จะโดนหลอกนะครับก็พอ report เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ปิดเปิดใหม่เรื่อยๆครับผมครับ
แล้วจริงๆถ้าจะซื้อเรือรถจริงๆต้องซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศครับผมครับก็คือที่แจ้งไว้ครับก็คือระวังมิจฉาชีพไว้คือเขาว่าลดแลกแจกแถมจริงๆครับ
แล้วถ้าเป็นเพจเลอรสจริงๆต้องเป็นรูปร่างหน้าตาไงหรือว่ามีคนติดตามอยู่เท่าไหร่
มีคนติดตามใช่ครับจะมีคนติดตามอยู่ประมาณ65,000
เปิดดูก็ได้เปิดดู
60,000กว่าคนครับ6 70,000 80,000นะครับต้องดูคนที่ติดตามเยอะๆไว้ก่อนครับถ้าเป็นเพจของมิจฉาชีพครับ100 กว่าคนไม่ถึง100คนนะครับสังเกตตรงนี้ได้เลยครับผมครับ
แล้วก็เป็นเพจที่เพิ่งตั้งสร้างใหม่อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เตือนทั้งเพจทั้งบัญชี Facebook บุคคลธรรมดาด้วยนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ยืนถือซ่องคนครับ